สวัสดีค่ะ วันนี้เนนะคะมาทำตาสองชั้นที่ Double P Clinic นะทำตาสองชั้นกับคุณหมอตั๊กคุณหมอมือเบามาก แล้วก็ดูไม่ค่อยบวมเท่าไหร่เลย ชอบมากเลยค่ะ
วันนี้หมอตั๊กทำมาถูกใจมากค่ะ ตาหวานขึ้นเลย หมอมือเบามากค่ะ
วันนี้ก็คือมาทำตากับคุณหมอตั๊กค่ะ ก็คือศึกษามาหลายที่เหมือนกัน ก็คือจบที่นี่นะคะ คุณหมอน่ารักมากๆเลยนะคะ
วันนี้มาทำตากับคุณหมอตั๊กที่ Double P Clinic นะคะ ก็อันนี้คือเพิ่งทำเสร็จนะคะ จะบอกว่าไม่เจ็บเลย แล้วก็คุณหมอใจดีน่ารัก
ว่าวันนี้มาทำกับหมอตั๊กหมอตั๊กทำให้ค่ะ สวยถูกใจค่ะ
ศึกษาหลายที่ค่ะ แต่ว่ามั่นใจที่นี่ค่ะ ก็เลยมาทำ
วันนี้เลือกมาทำตาสองชั้นที่ Double P Clinic นะคะ คุณหมอตั๊กค่ะทำดีมากค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะ ถ้าใครสนใจทำตาสองชั้นแนะนำมาที่นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ วันนี้มาทำตาที่ Double P Clinic นะคะกับคุณหมอตั๊กก็คือไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่มีความเจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย
เป็นคนตาสองชั้นนะคะ แต่หลบในศึกษาตามาหลายที่มากเลยค่ะ แล้วก็มาจบที่นี่ค่ะ หมอตั๊กไม่เจ็บเลยค่ะ สวยค่ะ
ดูมาหลายที่ค่ะ ถูกใจที่นี่นะคะก็ชวนเพื่อนมาเลยมาด้วยกันสองคน
วันนี้มาทำตาสองชั้นที่ Double P Clinic กับคุณหมอตั๊กนะคะ คุณหมอใจดีมากแล้วก็มือเบามาก ไม่เจ็บเลยค่ะ และพี่ๆก็ดูแลดีมากเลยค่ะ
สวยมาก ดูสิไม่เจ็บเลยอะหมอมือเบามากเลยค่ะ อันนี้เราตามรีวิวรุ่นพี่มาอีกทีนึง <laughs> เพราะว่าตาเขาสวยมากเขาอยู่ได้นานมากเราก็เลยศึกษามาเยอะมากค่ะ คลินิกนี้เป็นคลินิกที่มือเบาจริงๆ ดูไม่โป๊เลยอ่ะ สวยมากค่ะ
วันนี้มาคลินิก Double P ค่ะ มาทำตากับคุณหมอค่ะ คุณหมอมือเบามากไม่เจ็บเลยค่ะ
มือเบามาก จะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชานิดเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่สนใจทำตานะคะ ก็แนะนำให้มาทำที่นี่ค่ะ เพราะว่าคุณหมอใจดีแล้วก็อีกอย่างราคาไม่แพงด้วยค่ะ
ให้คุณหมอตั๊กนะคะ มาช่วยออกแบบทรงตาค่ะ และผลที่ได้วันนี้ค่ะ
เจ็บไหมคะคุณนา
ไม่เจ็บค่ะหมอมือเบามากเลยประทับใจค่ะพนักงานบริการดี
ขอบคุณ
ให้คำแนะนำดี
ศึกษาหลายที่ค่ะ แต่ว่าพอดีมีพี่ที่ทำงานเขาเคยมาทำที่นี่หลายคน ก็เลยเห็นว่าเขาสวยก็เลยโอเคโอเค มั่นใจเลยมาทำค่ะ
ดวงตาเราดูกลมโตขึ้นและดูเด็กขึ้นด้วย ขอบคุณคุณหมอตั๊กมากเลย ขอบคุณค่ะ
ทำตา1 เดือนค่ะที่ Double P Clinic ค่ะ โดยส่วนตัวนะคะถูกใจค่ะทรงแบบนี้ แล้วก็มีแต่คนทักด้วยนะคะว่าหน้าหวานขึ้น คุณหมอตั๊กนะคะ มือเบามากเลย แนะนำที่นี่เลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ
ถ้าใครสนใจนะคะ อยากทำตาสองชั้นนะคะนุ้ยแนะนำให้มาที่ Double P Clinic ได้เลยค่ะ คุณหมอมือเบามาก